สวัสดีครับ เกษตรพอเพียงครับผม รอบรั้วข้างบ้านนะครับ ก็ปลูกข้างๆรั้วนี่แหละครับ พื้นที่ว่างตรงไหนก็ปลูกตรงนั้นเลยครับ เอาไว้บริโภคในครัวเรือนนะครับ ต้นนี้ก็เป็นสลัดนะครับ สลัดคอสนะครับ ต้นกำลังสวยเลยครับ ลงคลิปการปลูกคราวก่อนนะครับถ่ายตอนนี้ก็อายุ ยี่สิบห้า วันนะครับ ต้นสวยจริงๆครับ แมลงไม่รบกวนเลยครับ ก็ตามสูตรที่ผมได้ลงไว้นะครับ ขอโชว์หน่อยนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการปลูกนะครับ ก็อายุเดี๋ยวก็ประมาณสัก สี่ห้าห้าสิบวันก็ได้กินแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทำสลัดกันนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น กรีนนะครับ กรีนโอ๊กนะครับ ต้นกำลังสวยเหมือนกันครับ อายุเท่ากันครับ นี่ก็คะน้านะครับ ก็ทั้งผัด ผัดไปหลายรอบแล้วครับ ตอนนี้ก็แตกแขนงเยอะเลยครับ ปลูกครั้งเดียวครับ เก็บกินได้นานเลยครับ กวางตุ้งเหมือนกันครับ ทั้งนึ่งทั้งแกงนะครับ แม่ก็เก็บกินนะครับ อร่อยหวานครับ นี่ก็ในกระบะนะครับ กระบะปูน ประมาณ ยี่สิบ วันครับ ก็ต้นกำลังสวยเลยครับ การปลูกแบบอินทรีย์ต้องดูแลมันหน่อยครับ เพราะเราไม่ใช้สารเคมีนะครับ เช้านี้ก็แม่ก็ทำน้ำพริกนะครับ น้ำพริกอ่องนะครับผม ก็ได้เก็บกวางตุ้งด้วยนะครับวันนี้ครับ ก็มีกวางตุ้งกระเจี๊ยบแล้วก็น้อยนะครับ แปลงนี้สวยครับผม ขอบคุณนะครับผม ที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ